น้องมะลิแต่งตัวเท่ๆทำเอาแฟนๆต้องขยี้ตา เพื่อนๆที่ติดตามความเคลื่อนไหวของครอบครัวสุดฮิตคือพระเอกผู้ล่วงลับปอ ทฤษฎี และครอบครัวคงจะไม่รู้สึกเป็นไรเลยกับการแต่งตัวเท่ๆของน้องมะลิลูกสาวของพวกเขาแต่ก็ต้องยอมรับว่าน้องมะลิทำเอาแฟนๆต้องขยี้ตาอีกแล้ว ในอดีตคลิปของน้องมะลิที่โชว์การเต้นก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาไปกับท่าทางกวนๆและความสวยของเธอแต่วันนี้น้องมะลิกลับมาแต่งตัวเป็นลูกสาวๆที่เท่ๆและโชว์ความสวยงามอย่างสุดๆทำเอาแฟนๆต้องขยี้ตาอีกครั้ง คลิปล่าสุดของน้องมะลิที่แสดงในลุคสาวๆที่มีผมยาว และแววความสวยที่มากันเองทำเอาแฟนๆต้องตกใจว่าเป็นลูกสาวของคุณแม่โบแวนดาแต่ก็ต้องยอมรับว่าน้องมะลิทำเอาแฟนๆต้องยกย่องความสวยงามของเธออีกครั้ง แม่โบได้ลงรูปลูกสาวที่แต่งตัวเท่ๆพร้อมกับแคปชั่นว่าเห็นแม่บอกมีคนชมคลิปที่ผมเต้นว่าผมสวยหรอฮะ ทำเอาแฟนๆต้องยกใหญ่กับความสวยงามของน้องมะลิอีกครั้ง แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นเอ็นดูในหลายๆที่เพราะบางคนอาจจะคิดว่าการแต่งตัวเท่ๆของน้องมะลินี้เป็นการแสดงตัวเองเกินไปหรือว่าการแต่งตัวเป็นลูกสาวๆอาจจะไม่เหมาะสมกับอายุของเธอ แต่ว่าความสวยงามและการแต่งตัวนั้นเป็นสิ่งที่ส่วนตัวและแต่ละคนมีความคิดและความเห็นต่างกันนั่นก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าความสวยงามของน้องมะลินี้ก็ทำเอาแฟนๆต้องยกใหญ่อย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นสิ่งที่มีความเป็นเอ็นดูในหลายๆที่คือการแต่งตัวเท่ๆของน้องมะลิทำเอาแฟนๆต้องขยี้ตาและตกใจว่าเป็นลูกสาวของคุณแม่โบแต่ก็ต้องยอมรับว่าน้องมะลิทำเอาแฟนๆต้องยกใหญ่กับความสวยงามของเธออีกครั้ง เพื่อนๆคิดยังไงกับการแต่งตัวของน้องมะลินี้มีความคิดเห็นอะไรไหมที่อาจจะแตกต่างกันมาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลยนะครับค่ะ